สำหรับรถเข้าใหม่สุดพิเศษของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปท็อปของค่าย Mercedes-Benz เลยก็ว่าได้ค่ะ กับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี Complete ค่ะนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับพละกำลังนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าค่ะ เรียกได้ว่าใครที่ชอบความแรงความเร็วนะคะ พลาดคันนี้ไม่ได้เลยค่ะ ภายในนี้เนี่ยมีระบบ Distronic นะคะ ซึ่งเป็นระบบช่วยกะระยะ แล้วก็ระบบ Active Brake Assist ช่วยเบรกอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลาย Double Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นดีไซน์พิเศษเฉพาะของรุ่นนะคะ และยังมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะคะ ที่มีตาสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี มาด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ จุดเด่นของคันนี้เลยนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยเลยค่ะ มาในพวงมาลัยแบบ เอ เอ็ม จี Performance Steering Wheel นะคะ ซึ่งมีตาสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี ติดมาด้วยนะคะ สามารถรับชมคลิปเต็มๆของรถคันนี้ได้ที่ YouTube BENZ K Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ และไปรับชมคลิปเต็มกันเลยดีกว่าค่ะ